สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเล่นมินเกมฝึกดาบกันนะครับทุกคนจงกว่าจะไปหนึ่งดาบเลเวลทองแบบนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ควรจะมีไอพวกเด็กเกรงมานะครับมาฆ่าเรานะครับทุกคนแต่เราต้องระวังไว้อย่านะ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 มีดาบนะจ๊ะฝึกก่นอนเกเคดดาบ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  เกมนี้มีการเกิดใหม่ไหมไม่มีมาดิมาดิาดโอ้ยไม่เกมนี้ไม่รับผ่นนะจิ๊บอื้อหือใครอยู่ข้างนอกบ้างไหมดิคนนี้ใช่ไหมมาดิมาเออมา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 ฝึกมาฝึกก่อนจุบจุๆบจุ๊บจุบจุบ จิดอ่ะเดี๋ยวตัวสูบแบบเดียวนะโอตลง ขายของไหมเดียวเดียวเดียวเดี๋ยว,ยว,ยวไปพันอะไรอ่ะดเดวเดียวเด,วเดวโอ้มีมีรังสีด้วยอ่ะดาบอ่ะใช่ไปพันอะไรอ่ะดาบอะ่ะมาฝึกกันฝึกกันต่อ ใครมาตรงนี้โดนทิมแน่ไปหาคนที่อยู่ข้างน,นอกกันงืนอกุนกุนยับตงทำใหม่ที่เรายากหมดเลย กึยออยเดี๋ยวเดี๋ยเดียวเอใช้ทางวัดเลย Ok, Còn, to to to, phục phực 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 chúp phục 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 lâu, nhiều phục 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 phải phục phục lâu 3 SỐ NGƯỜI ủa wow. má đi phụ con ไปไปตอตอตอมาดิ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 าาเออมาอยู่ในเกาะปีเราจะไม่ตายเดียวนะทุกคนวันนี้นนนผมสามารถนอน,นดึกได้เฮ้ สองตัวครึ่งน,นะครับนิดนิดจา้านินจาเฮ้ยมันเกิดใหม่ได้เหรอซื้อเกิดใหม่แอัตโนมันมีนงิน ต่อต่อต่อมีดา่ต่อไปเนี่ยคำตาดต่อไปได้ไหมการเกิดใหม่นานไหมเนี่ยทีทำคลิปแเดี๋ยวจะได้ดูไปลงพ่งนี้เลยทำไมไม่ลงคลิปเขาอ่ะเดี๋ยวนะการเดีเ๋ยวแล้วมัน,น,มนมแล้วมันจะดูได้ไงเนี่ย ว่าเราเกิดเท่าไหร่เนี่ยการเกิดใหม่ไม่มีเลขสิคือจังเถือแล้วมันแล้วอันนี้มันก็จะกดอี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 จึ E ลงไท่หนมันไม่ลงไงเออไม่ได้ทำอะไรวันนี้มันจะลงเลยเอ่อ ้พลังพลงังเคเยเจอเจอเอ้ยแล้วเราจะไปยังไงกันกดตัวตัวฮีแล็กเจอเจออะไรเนี่ยเออนีไ่ไงใครขึ้นมาเหมือนผมได้บ้างบ้างมา อตอต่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 อ,ตอไปขึ้นมาตรงนี้มันผมครับแต่ผมจะไม่ให้ดูวิธีนะโอเลยเลยจืบ๊บใครทุกคนเข้าแบบมีมาแล้วก็ มายืนอยู่ตรงนี้าใครยืนมาอยู่ตรงนี้ได้คนนั้นจะได้ชนะไปเลยโอ้โหโอ้โหมาดับกาเล็กซี่แหละคือดับกิชกิชตอดูยูเกิดใหม่เท่าไหร่แหละไปดูก่อนไปดูก่อนการเกิดใหม่เท่าไหร่แล้ว ี่ื่อ,อ,อนี้มีอีพีสองด้วยนะเป่งเป็นคนละโลกนะครับทุกคนทุกคนเมื่อกี้แม่ผมฟังเลยทุกคน <c oughs> อยากฟังเสียงหอมแก ขนาดอายุแค่นี้ยังไม่ยอมให้แม่หอมเลยค่ะท่านผู้ชมชิบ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 จิ๊บอายุแค่นี้ให้แม่หอมเลยท่านผู้ชมอ่าสิบหกวิสหวแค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 ว กวกกวกกูวกกวกวกววกกวักวกวกวกูวัวกูวัวกูวัวกูววกูวัวกูวัวกูววักูวัวกูวััววูัวั

อยากพันปะพันนี้พันพัน,พนแสนอืมแบ่งเงินคนละลกนะครับก็เป็นอีพีนะ ต่อต er. ่อต <c oughs> ่อต่อออทำไมปวดไม่ปูดทำไมไม่พูดอะอืแห้งละอืตอนนี้กิน แนนบอกกินบะหมี่นะด้อบะหมี่ให้กินกันใช่ไหมคนละหอ่อใช่ไหมโลกไทยเข้ไม่รู้ว่าหน่วยมาหนึง่งกับโมโมสุนี่นั่งได้แบบว่า นะครับงั้นตอนนี้เราจะได้เป็นเก้าลบแล้วนะครับงั้นวันนี้จะจบไปก่อนนะครับทุกคนบายบายเอ,อนะครับทุกคนบายบาย